วันนี้มาถามถึง เริ่ม Sweet Mullet ได้ยังไง
เริ่ม Sweet Mullet คือไอ้วงใต้ดินนี่แหละครับมันแตกไปแต่ละคนมันแบบเรียนจบแล้วทำงานประจำผมก็ทำงานประจำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
ครับ ครับ
ผมทำงานประจำแล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็เบื่ออะไรเงี้ยแล้วก็ยังอยากแบบ เล่นดนตรีอยู่
ครับ
แล้วก็เลยตอนนั้นรู้จักจริงๆรู้จักกับพี่เอกอีโบล่ามานานแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็เลยแบบแนะนำ
อืม
มือ Guitar คนหนึ่งรุ่นน้องเขา ชื่อวีน
อืม
วีนเนี่ยคือเป็นมือ Guitar คนก่อนแป๊บ
ครับ
พอเจอวีนเนี่ยแหละครับมันทำให้เกิดวง Sweet Mullet เพราะต่างคนต่างไปดึงสมาชิกที่เหลือ
อืม อืม
เข้ามารวมกัน
อืม
ผมเนี่ยจะเป็นสายแบบเล่นใต้ดิน ไม่ประกวดหางานเล่นเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
หางานเล่นไป แล้วก็ คิดที่อยากจะทำอัลบั้มของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อืม
โดยที่ทำเองทุกอย่าง
อืม
ตอนนั้นก็เลย แต่งเพลงแล้วก็ทำเป็น EP ออกมาชื่อ Panaphobia EP ผมรู้จักกับพี่โน่อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
อยู่ดีแกโทรมาแล้วก็บอกว่าไอ้เต๋าตอนนี้มึงทำอะไรอยู่วะ
อืม
บอกว่าพี่ตอนนี้ผมทำวงนี้อยู่ครับ เฮ้ยเอามาเสร็จแล้วเอามาฟังหน่อย
อืม
พอเสร็จแล้วก็เลยเอาไปให้พี่โน่ฟังอะไรเงี้ยครับพี่โน่ก็เลย
ครับ
เอาไปให้ที่จีนี่
ครับ
ฉันจะตอบทุกคำถามฉันจะมอบแต่คำหวานหากเธอต้องการความรักที่ดีกว่านี้นั้นมีให้เธอ
พอมาถึงทำงานกับแกรมมี่แล้วเนี่ยวิธีการทำงานต่างกันไหมครับเป็นการทำงานเองกับการทำงานกับค่ายใหญ่
ต่างเหมือนกันครับต่างเหมือนกันเพราะว่าตอนอยู่ใต้ดินมันเหมือนแบบ เราทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ๆอืม
เราจะเล่นหนักแค่ไหนก็ได้ ยังไงเขารับได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
พอมาอยู่ค่ายคือเราต้องคิดอีกแบบหนึ่งว่าจะทำยังไงให้ลายเซ็นของเรามันยังอยู่
อืม
แล้ว คนทั่วไปที่กว้างกว่าเดิมเนี่ยเขาต้องฟังเพลงที่เราทำได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วจากแนวดนตรีที่พอเปลี่ยนไปพอมาทำงานกับค่ายใหญ่ๆเนี่ยมีกระแสของคนที่ไม่ชอบบ้างเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีอยู่แล้วครับแน่นอนครับแต่
คิดยังไงครับ คิดยังไง
ผมพยายามตั้งใจทำงานออกมาให้มันดีที่สุดอยู่แล้ว
ครับ
แต่ผมก็เข้าใจสัจธรรมเรื่องนึงว่าจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบผมจะทำให้มันถูกใจคนทั้งโลกได้อะไรเงี้ยครับแต่ผมแค่อยากจะแบบ ลองเปิดใจลองฟังสิ่งที่ผมทำก่อนได้ไหมครับถ้าฟังแล้วไม่ชอบผมไม่ว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
อะไรอย่างนั้นซึ่งผมแบบ ยังไงก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ผมพอใจมากครับ
ครับ
เพราะผมรู้สึกว่า ผมไม่เคยคิดว่าการตั้งวงดนตรีในตอนนั้นมันจะทำให้แบบ
อืม
มันยาวมาจนถึงตอนนี้ได้
ครับ
ผมไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะต้องแบบขึ้นรถตู้ออกไปทัวร์ทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่เคยคิดว่า จะมา นั่งอยู่ตรงนี้ได้
อืม
ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
อืม
มาจนถึงตอนนี้แล้วผมก็แบบ คือเส้นชัยผมหรือว่าจุดเป้าหมายผมเนี่ย มันมีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ขยับออกไปเรื่อยๆ
ใช่ครับเหมือนแบบออกอัลบั้มแรกก็เส้นชัย1
อืม อืม
ออกอัลบั้ม2ก็เส้นชัยที่2อะไรเงี้ยครับคือแบบมีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
อยากหนีความจริงที่มีเธออยู่ จะทิ้งตัวเองหลบอยู่ในฝันเมื่อเขาและเธอได้รักกัน
จากการที่ผ่านวงการมานานนะครับตั้งแต่สมัยเทปเลย
ครับ
อินดี้มาจนถึงใต้ดินจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เต๋ามองวงการเพลงเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
วิธีการฟังเพลงเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนแบบพี่ก็รู้แบบว่าต้องไปตามร้านเทปร้านซีดีเท่านั้น
ครับ
ต้องซื้อแผ่นซื้อเทปกลับมาเปิดปกอ่านเครดิตว่าใครทำงานบ้างอะไรเงี้ยครับซึ่ง
ครับ
น้องๆสมัยนี้เขาไม่มีทางที่จะได้รู้อารมณ์พวกนั้นการหาอะไรมันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่สมาธิคนเรามันลดลงอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
เพราะมันมีอะไรเข้ามาง่ายๆแล้วก็เยอะมากให้เลือก
ครับ
คนที่เป็นศิลปินอย่างแต่ก่อนใครที่แบบ
ครับ
จะทำเพลงเองอยู่กับบ้านก็ยังลำบากเลยอะไรเงี้ยครับพี่
อืมก็คือง่ายหนทางง่ายขึ้น
ใช่ครับเดี๋ยวนี้อุปกรณ์หรือว่าอะไรทุกๆอย่างมันเอื้อไปหมดแต่นี่มันอยู่ที่ว่า
อืม อืม
เราจะใช้อะไรให้มันเป็นประโยชน์มากกว่าอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
อยากจะฝากบอกน้องๆ ที่กำลัง สร้างวงดนตรีหรือว่าสร้างวงแล้วแล้วก็ กำลังทำตามความฝันของตัวเองอยู่ทำต่อไปเรื่อยๆครับอย่าหยุด ผมจะให้ความสำคัญกับเรื่องลายเซ็นนะครับ คือถ้าน้องตั้งวงหนึ่งแล้วแบบ น้องมีไอดอลชอบวงหนึ่งเนี่ยไม่ผิดการที่น้องจะทำเหมือนกับวงที่น้องชอบทุกอย่างมันก็ไม่เป็นไรครับแต่เพียงแต่ว่าลายเซ็นเรามันเริ่มไม่มีแล้วตัวตนเราเริ่มไม่มีเพราะฉะนั้นอยากให้ลองกลับมาหาลายเซ็น ของวงตัวเองอะไรเงี้ยครับ
สำหรับวันนี้น้องๆหลายคนที่ได้ฟังแล้วเนี่ยอาจจะจับทริคเล็กๆน้อยๆเอาไปเปรียบเทียบของตัวเองแล้วเป็นกำลังใจให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาได้นะครับว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ยเขาต้องผ่านเรื่องราวเยอะๆหลายอย่างมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณคุณเต๋า Sweet Mullet มากนะครับที่เรามานั่งคุยกันวันนี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ